มื้อนี้สวัสดียามมื้อแลงครับ อากาศเซาฮ้อนแล้ว อากาศเริ่มบ่ฮ้อนแล้วครับ มาหดน้ำผักยามมื้อแลงครับ มาเด้อครับ มาเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮา เป็นจั่งซี้ล่ะ หดน้ำต้นไม้ให้ยายครับ ยามมื้อแลง แดดอ่อนๆ ครับ ผู้ใดก็เข้ามาเบิ่ง ขอให้โชคหมานๆ เด้อครับ โชคๆ หมานๆ เด้อ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่เว้ย ยามเว็น 42 องศา ไผสิอยู่ได้ คันหดยามเว็นนี่ตายคักๆ ผัก ต้องหดยามบ่ายๆ จั่งซี้ล่ะครับ ครับ มาเด้อครับ มาเด้อครับ มาเด้อ มาหดน้ำต้นไม้นำกันเด้อครับ บ่ ผักมีแต่อันงามๆ แต่ว่าแดดคักโพดเนาะ แดด อันนี้ผักอีตู่ นี่หมากฮุ่งครับ หมากฮุ่งยายปลูกไว้ ต้นต่ำๆ เห็นบ่ นี่หน่วยหมากฮุ่งนี่ เนี่ยแข้วหมู เห็นบ่ แข้วหมูกินแล้วทั่วทิพย์ กินแล้วทั่ว ถิ่มทั่วทิพย์ทั่วแดน ครับ ผักหอม ผักกังสาย มะเขือเทศ ต้นหอมครับ สะระแหน่ครับ โอ้ มาเบิ่ง มาชมบรรยากาศบ้านนอกเด้อครับ เป็นตาอยู่บ่ครับ เป็นตาอยู่ก็อยู่ในเมืองบ่ครับ มันตะไคร้ครับ ใส่อ่อมหนูก็จะคักว่ะ เฮ็ดเวียกกัน <laughs> หดน้ำต้นไม้ให้ยาย นำมาอีกจักหน่อยครับ มาหดบักเขือ พาหดบักเขือมา ครับ ก็บักเขือครับ บักเขือ บักเขือกับบักเขือพลอยเด้อครับ นี่ยายปลูกไว้ บักเขือพลอยครับ ตะไคร้ ครับ สวัสดีครับ ขอบรรยากาศบ้านเฮานะครับ บ้านนอก บ้านนอกยามเว็นแดดฮ้อนๆ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงแดดก็เป็นตาอยู่อยู่ เห็นบ่ครับ นี่หน่วยบักเขือ นี่หน่วยบักเขือ เห็นบ่ นี่บักเขือเปราะ หน่วยน้อยๆ เห็นบ่ ปลูกนำก็บ่ทัน เก็บนำก็บ่ทัน ขายดีหลายยาย ยายปวดขา หดผักบ่ได้ แล้วยายให้ใส่มาหดผักให้ ครับ สวัสดียามมื้อแลงนะครับ ได้หยังกินแลงเนาะ ได้หยังกินแลงน่ะ อยู่นี่ว่าสิข้าว มื้อนี้ว่าสิลาบไข่มดแดงกินนี่อยู่นี่ ฮะ ว่าสิลาบไข่มดแดงกินนี่มื้อแลงอะ กินนำผมบ่ครับ ไข่มดแดงอะ ลาบไข่มดแดงนี่มื้อแลง มันเปียกๆ เพราะว่ามันแดดฮ้อนครับ แดด 40 องศาพุ้นนะ 40 41 องศา หดน้ำมะเขือนะ ซุมนี้มะเขือนี่ เป็นหน่วยนำก็บ่ทันได้ ขายดีหลายยายเนาะ มะเขือก็สิตายเพราะมะเขือ เพราะว่าแดดมันฮ้อนเนาะ ป่ามะเขือ เขือพลอย ขึ้น เขือเปราะ ตะไคร้ หัวจิงไคร้นี่ เนาะ ครับ บ่หดน้ำบ่ได้ครับ ตายครับ แดดก็แดดก็โพดเว้ย แดดจนหูหลับตับไหม้ แดดโพด แดดโพ บักหุ่งเตี้ยครับ กกบักหุ่ง กกบักหุ่งยายเนาะ พาเบิ่งมาหุก พาเบิ่งกกบักหุ่งยาย ต่ำๆ หนึ่งครับ บักหุ่งพันธุ์เตี้ย เห็นบ่ บักหุ่งใหญ่ เหลือโตนชาติบักเขือ แห้งแล้งคักหลาย ทางนี้ครับ เป็นจั่งใดอยู่ทางบ้านน่ะ ฮ้อนบ่ครับ ฮ้อนคืออยู่บ้านเฮาบ่ ฮ้อนคักคืออยู่บ้านบ่เนาะ ทางอื่น ฮอดข่าครับ ข่ากะตายเพราะข่า ฮ้อนหลาย บักหุ่ง เห็นบ่ครับ บักเขือมันแห้งแล้งปานใด ดินแห้งคลอแคลอยู่เนาะ แห้งคักหลาย เอ้า น้ำคือบ่ไหลบัดนี้ ยาย น้ำคือบ่ไหล ยาย ยาย น้ำคือบ่ไหล เขาเปิดน้ำบ่ข้างในอะ น้ำหมดแล้วบ่ ปั๊มอยู่ เอา บาดนี้น้ำ พอน้ำบาดนี้ น้ำก็หมดพอน้ำ ได้หยังกินแลงเนาะ ลวกข่าบ่ ลวกข่าตำแจ่วบ่ยาย นี่ครับ ผักอีตู่ครับ เห็นบ่ ผักอีตู่งามๆ ครับ ครับ นี่ พ่อใหญ่เล่นนำหมามันนี่ มัน พ่อใหญ่เล่นนำหมาเนาะ หมาเคยเห็นบ่ หมาฝีพัดลม นั่น นี่สิแหละครับ ชีวิตบ้านนอกครับ บรรยากาศก็ดีดีดอก ครับ ครับ เข้ามาเบิ่งเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ มึงแม่ใหญ่ มึงแม่ใหญ่ขี่รถไฟฟ้าสิไปไสบัดนี้ ยายสิไปไสล่ะ ยายสิไปไส อ๋อ เปิดประตูให้บ่ เปิดประตู เอ้า มามื้อวานนี่ มามื้อวานนี่ เออ เดี๋ยว คนเซียนเหล้า คนเว้า คนเซียนเหล้า เซียนเหล้า เซียนหัวกะเลิกงานมาใส่คน ฮะ หัวกะเลิกงานติ ทาสีใส่
เซียนได้หัวแรก เซียนเขาตุ
อันนี้ก็เซียนนี่มัน เซียน สั่ง
ครับ ของฝากตุซื้อมาให้
มีเซียนกินเหล้านี่สุดยอด
ซื้อเหล้ามาให้ลังหนึ่ง
ปัดโธ่ กินหมดบ้านนี่ กินหมดมันเหล้า
มื้อหยุดมื้อใดพุ่นละสงกรานต์มันมาเอาได้อ้าย มื้อใดสงกรานต์
<laughs>
ตายว่าจะ
ตายดิ เออ เป็นจังซี่แหละครับ ชีวิตบ้านนอก เคยเห็นบ่ ว่าจะเอาหมาผิงพัดลม ฮ้อนบ่ บ้านหมาผิงพัดลมเห็นบ่ บ่ว่าเป็นรุ่นเขาบ่ใส่แล้วอยู่พุ้นนะ เขาโละถิ่มหมดแล้ว เขาเอาเข้ากุหมดแล้ว มาใส่รุ่นใหม่แล้ว เนาะ เขามาเบิ่ง เขามาเบิ่งกัน เขาเฮ็ดแนวกิน เขาเฮ็ดอิหยังแนวกิน นึ่งข้าวบ่ นึ่งข้าว นึ่งน้ำ สวัสดีครับ พามาเบิ่งกันรอบๆ เฮือนเด้อครับ เขาเฮ็ดอิหยังกันผู้สาวมาล้างแข้ว น้ำบ่อาบเด้บัดนี้ เออ แปรงแข้วเห็นบ่ <laughs> ครับ บรรยากาศรอบๆ บ้านนะครับ อันนั้นผักเกษตร คือบ่งับห้องให้แหน่ แมวอยู่เขาดิ <laughs> อย่าเว้าดูปานนั้น
ไปงาบแหงคือว่าหักของได้แต่ความมันเปิดผู้ใดนะ ให้แมวเขา
บ่ย บักเห็บเต็มที่เลย แมวเขาจั่งใด เห็นบ่ ผู้เฒ่าอะ เฮือนหลังบ้านครับ ผัก ปลูกผัก ยายปลูกผัก ปลูกบักเขือ หมากไฟครับ หมากไฟก็มีครับ กำลังเป็นหมาก พาไปเบิ่งหมากไฟ หมากไฟครับ หมากไฟครับ หมากไฟ กำลังเป็นหมากครับ บักพริกครับ ยายปลูกผักหลายๆ บักเขือเลนครับ บักเขือเขือน้อยครับ ตำบักหุ่งแซ่บ อันนี้หมากละมุดครับ นี่ครับ โตเต็งนี่ครับ เห็นบ่ เขาหมากไฟครับ เห็นบ่ กำลังเป็นหน่วยครับ หมากไฟครับ เห็นบ่ เห็นบ่ สงกรานต์นี่ได้กินแท้ หมากไฟนี่ เบิ่งโตครับ พลูครับ บักพร้าวก็มีครับ บักพร้าว เห็นบ่ บักพร้าวน้ำหอมยายปลูกไว้ เห็นบ่ พาย่างเบิ่งหลังบ้านนะครับ ผักยายปลูก ผักแป้นครับนี่ นี่ผักแป้นครับ สวัสดีครับ เอาไว้ซุปหน่อไม้ครับนี่ ใส่ซุปหน่อไม้ พาย่างเบิ่งหลังบ้านนะครับ บรรยากาศรอบๆ บ้านครับ เป็นตาอยู่บ่ครับ เป็นตาอยู่บ่ มะเขือเห็นบ่ เขือยาย เขือเปราะ บักกล้วยครับ บักกล้วยสุกคาเคียบ่เดี๋ยว โอ้ จะแซ่บแท้วะ เห็นบ่ บักกล้วย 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 เขาเอิ้นว่าสุกคาเคียครับ บักกล้วยครับ หมากอิหยัง หมากน้ำ บักกล้วย หวานครับ กล้วยยาย มาเบิ่งหมาก หมากน้ำเต้าครับ หน่วยใหญ่ครับบ่ โอ้ หวานครับ บักกล้วย นี่ครับ บักกล้วยสุกครับ สุกคาเคียพร้อมเนี่ย ครับ เบิ่งครับ บรรยากาศรอบๆ บ้านนะครับ หลังบ้านครับ มีแต่หมากไม้ครับ หมากไม้เต็มที่เต็มแดนนะครับ หมากกล้วยก็มีครับ กล้วยสุกเนาะ อันนี้เคียย่านางครับ บ่นี่ มันเคียย่านางก็มีนะครับ อันนี้กกบักม่วงมัน บักกล้วยสุกแล้วยายนั่น เคียนั่น นั่นเคียอยู่ทางหน้าสุกแล้วนั่น สุกแล้ว กินมั้งอันนี้ นั่น นั่นอยู่ทางหน้า เคียทางหน้านั่นสุกแล้ว ครับ ครับ เห็นปะ บรรยากาศหลังบ้านครับ ผักอยากหยังก็ได้กินครับ อยู่นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้านเฮา มันเป็นจั่งซี้แหละครับ ชีวิตบ้านนอก อยากหยังก็ได้กิน นี่หมากม่วงมันครับ เห็นบ่ เป็นหน่วยแล้วครับ ม่วงมันครับ เป็นหน่วยแล้วครับ ยาย มะม่วงมันเป็นหน่วยแล้วยาย จักหน่อย อันนี้มะม่วงอันนั้นนะครับ มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงมันครับ เห็นบ่ เห็นหน่วยบ่ครับ เดี๋ยวสิต่อยกินอยู่ครับนี่ เห็นบ่ ครับ สวัสดีครับ เข้ามาเบิ่งกะร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ โชคๆ หมานๆ ครับ เห็นบ่ มะม่วงมันครับ ตัวหน่วยใหญ่ๆ ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับทุกคนนะครับ เห็นบ่ครับ อยากเบิ่งหยังครับ บอกคอมเมนต์มาเลยครับ พาไปเบิ่งหลังบ้านครับ แนวอยู่แนวกินบ่อึด ผักหมู่เนี่ย ปูปลา มะเขือ มะเขือแฮงหลายครับ มะเขือ เสี่ยวมักรุ่นใด เสี่ยวรุ่นนี้บ่ครับ เอาไปก้อยครับนี่ มะเขือครับ ก้อยนี่ เขือเหลืองบ่ เอาไปก้อยนี่แซ่บขนาดนี้ ครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ